ที่กำลังติดตามอยู่นะครับผม <laughs> มันนั่งเปแล้วก็ลำบากสักหน่อย มาถ่ายทำกลางทุ่งแล้วครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่เยี่ยมพารวยครับ ทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจกันสู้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 แม่คักอีหลีคักอีหลีนะ ขอบคุณมากครับผมทุกคอมเมนต์เลยนะ คุณละพัฒน์ลดานะ คุณมาลากันหากิจนะ คุณโอบ้านเต่ารายนะ คุณชาวเหลียวเมามีสีเยอะนะครับผมปานางนครพนมด้วยนะปานาง ตามสูตรนะ จดไว้เลยนะฮะคุณณัฐพันธ์นะเป็นห่วง จัง นะปากกาสีไม่เข้มมาเข้มแล้วครับผม ไปเปลี่ยนมาแล้ว เอามากำเป็นกำเลยนะฮะเข้มข้นดีนะ คุณสมศรีนะครับผมนะแล้วก็คุณอาวุธกลางโคกนะ คุณพิพัฒนพงศ์นะ อยู่ที่ไหนกันครับ ทุกจังหวัดนะครับผม คุณสัญญาเฟื่องขจร คุณน้อยนาอุดรเรานี่เอง คุณน้อยนาคุณสิงโต คุณสุพันธ์ ชัยบัวแดงนะฮะคุณวัฒนพร คุณวัดนะฮะคุณนวรัตน์หรือคุณเมียวเมียวนะฮะ ขอบคุณนะครับ ได้กินแล้วไอ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก ผลอะไรหมากลากอะไร อร่อยเหมือนกันนะครับผมหวานหวานนะ บัวหิมะบัวหิมะนะคุณหนูจีนเลวิกนะจากนอร์เวย์ครับ เป็นไงครับบ้างครับผมทางนอร์เวย์ ชัดเจนนะครับ ปู่เยี่ยมก็ตามชมนะ คลิปทางนอร์เวย์ตลอดนะ ทางนอร์เวย์สวีเดนนะฮะ นะ นิ้วนิ้วนะ ทักทายมาเหมือนกันคุณณรงค์นะ แตงถมยาคุณสุนิสาศรีชัย คุณกัลยาณีอาจจุลานะฮะ ST Mobile บอกว่าสู้สู้ปู่เยี่ยมลุยเลยนะครับอ้าวให้กำลังใจกันขนาดนี้ เราจะไปตามหากูรูที่ไหนมาเพิ่มอีกนะฮะไม่มีนะครับผม ที่นี่ปู่เยี่ยมเข้าไปเอามาได้หมดนะ ไม่ว่ากูรูท่านจะล่วงลับไปแล้วนะ จับมาไว้ที่นี่หมดเลยนะครับผม คุณกฤษเมคาคุณบุญจันทร์นะ คุณทองพูนชัยเดชคุณนนทกาชาโต นะคุณอนันทพรคุณเดชาอาจมณีนะทุกท่านให้กำลังใจสุดๆมาเลยนะครับผม วันนี้ปู่เยี่ยมจะพาไปตามคลิปหนึ่งนะ คลิปมีชื่อว่า เลข ขอแจ้งเกิดนะฮะ2ตัวบนชมไปแล้วนะครับผม เลขขอแจ้งเกิด2ตัวบน เราแยกมันออกมาเป็นกลุ่มๆเสร็จแล้วก็ขึ้นป้ายให้ดูเลยกลุ่มละ4ตัว4ตัว4ตัวมันแจ้งเกิดจริงๆนะฮะ เราก็มาดูเลข3ตัวบนนะฮะ ทีนี้ เลขแจ้งเกิด3ตัวบนมันขึ้นป้ายรอเลยนะ มีไม่เยอะครับมีแค่3ป้ายเท่านั้นเองนะ3ตัว อ่ะตามชมเลยครับเดี๋ยวจะหาว่า ตาเยี่ยมขี้โม้ตาเยี่ยมขี้โม้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะจ่อลงใน เขียนไว้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้ว ตั้งแต่งวดไหนครับผมตามดูนะ417 405 594 583นะไล่ไปแล้วก็ถึงจะไปชมงวดนี้นะฮะ ดูวิธีเขียนกันหน่อยนะครับผม อันนี้ทวนให้นะตั้งแต่งวด16กคถึงงวด16สิงหา2565นะครับ เราเขียนตัวเลขลงไปเลยนะสตาร์ทที่เลข7นะฮะ41761นะออกไปแล้วเราสตาร์ทที่เลข7นะเขียนเลขเป็นกลุ่มนะแบ่งกลุ่มให้พร้อม กลุ่มไหนบ้างครับผม789012นะตัวเลขข้างหลังนี่สีดำนี่ก็เกิดจากตัวเลขข้างหน้านี่แหละเป็นตัวเลขแทนกัน2แทน7ครับผม3แทน8ก็เขียนว่า2 3 4 5 6 7ครบนะครับผม3ห้องนี้เลขจะออกไปอย่างนี้แหละครับไปอย่างนี้แหละก็ไปอย่างนี้นะฮะออกไม่ยากนะ อ่ะ ปู่เยี่ยมสามารถที่จะจับเลข มาได้นะครับผม ครับเอาละครับอ้าวเดินต่อ เมื่อกี้แม่ไม้โทรมาจากเมืองเลยนะคุณนายผู้พัน จากจังหวัดเลยนะ ขอบคุณคุณนายหายเร็วๆนะเอาใจช่วยนะปู่เยี่ยมเอาใจช่วยติดตามปู่เยี่ยมมาตลอดนะฮะคุณนายแม่ไม้ นะครับอ้าว มาดูปลายปากกานะจะชี้ตัวไหนนะ78239045126 7เลข3ตัวจะออกอยู่ในห้องไหนห้องหนึ่งนี่แหละเรามีวิธีจับมันจับยังไงครับผม รหัส369นะนับ7ไปก่อนนะ7เลข จะชี้เป้า7ก็คือ0กับ1นะฮะ0กับ1จะต้องมามาร์ค0กับ1อยู่จุดไหนฮะ0อยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม1อยู่ตำแหน่งนี้ ให้ระวัง2ห้องนี้แหละต้องมาทางนี้มาทางนี้แหละเลขนะฮะ เราดูฝั่งตรงข้ามนะ เห็นเลข45ไหมนะครับผมเห็นไหม45เห็นไหม ฝั่งนี้45ฝั่งนี้67นะฮะ เลขมันจะกอดคอกันมานะ90นี่มาใส่45เลยเดี๋ยวปู่เยี่ยมจะเขียน ให้ดูนะฮะเดี๋ยวหาที่รองก่อนนะครับผม หาแผ่นรองก่อนนะ หาแผ่นรองเรียบร้อยแล้วนะครับผม90ใส่45นะสมมติว่า0เราใส่45นะ45มันจะกอดคอกันมาเลยแหละนะฮะ ตัวเลข ก็จะได้ที่045นะฮะ405นะฮะ1ก็ได้167นะฮะ176 176 716ประมาณนั้นนะฮะ เลขเข้าที่ตัวไหนฮะที่405นะฮะเข้าตัวนี้เข้าตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม แค่เลขแค่เราจับแค่ หลักเกณฑ์นี้ก็ได้แล้วนะ01นะฮะ มีรหัสจับอีกตัวนะฮะปู่เยี่ยมจะจับให้ดูนะฝั่งนี้จะมาที่ตัวไหนมากที่สุดนะฮะ56มา56นะครับผม มาร์กตำแหน่ง56ลองดูอยู่ตรงจุดไหนนะ5จุดนี้นะฮะ6จุดนี้นะฮะ ตัวเลขน่าจะเป็นที่16มากกว่านะฮะ716นะฮะ จุดนี้ทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นที่716มากกว่า กับ761นะฮะ เข้าที่405ครับผม เรามาดูช่องนี้นะช่องนี้เหมือนกัน5 5อะไรครับผม เดินรหัสนะรหัส3นะ ได้8กับ9 8กับ9ชี้เป้าหน่อย เดี๋ยวจะมาร์คชี้เป้าให้ดูนะฮะตัวนี้8กับ9ได้ตัวนี้นะนี่8นี่9อยู่จุดนี้นะฮะ เรียกกอดคอกันมานะครับ2 3กับ8 5 4 5นี่จะกอดคอกันมาถ้ามุมนี้จะอยู่ที่ ตัวไหนครับ283ครับผม เขียนตรงนี้นะ283นะ238เขียนอย่างนี้นะ จุดนี้4 5กอดคอกันมานะฮะ อ้าว9นะมาร์คที่9ก็เอา9เป็นหลักนะ ได้ที่495 594นะฮะ ผลปรากฏว่าเลขมาออกที่594ครับผม3ตัวไหมครับ เรามาดูจุดนี้จุดนี้จุดนี้594นะ เรามาดูเลขชี้เป้า ที่เกิดจากรหัส369นะ4มาตัวไหนฮะมา7กับ8ครับผม7กับ8มาร์คให้ดูหน่อยตำแหน่ง7กับ8นะอยู่ประมาณนี้นะฮะ8เนี่ยเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้7อยู่ตรงนี้นะกอดกันมานะ1 2กับ3 4นะ1 2กอดกับ7นะฮะ ถ้าอีกรหัสตัวหนึ่งนะจะชี้เป้าไปที่ตัวไหนครับผม2 3ครับผม นี่นะ2 3 2 3จะเป็นหลักหน่วยนะนี่นะ ได้ที่8ตัวนี้มาทางนี้นะ8มาทางนี้นะ2 3 3จะต้องอยู่หลักหน่วยนะ8 4 8 3นะ ตัวนี้ก็7 1 2ไม่ใช่1 7 2ประมาณนั้นนะ1 7 2 1 7 2 1 7 2 4 8 3 5 8 3นะขยับนิดเดียวนะ3 4ไม่มาด้วยกันเราก็ขยับจาก3นี่ขึ้นเป็น5 4ขึ้นเป็น5นะ5 8 3นะ1 7 2 2 7 1เข้าปังปังที่5 8 3นะฮะนี่เห็นไหม8 3เข้าชัดเจนได้ทั้ง2ตัวได้ทั้ง3ตัวนะ4 8 3นิดเดียวไม่เข้านะเรามาดูที่ งวดนี้นะ5 8 3ไปที่ตัวไหนครับผม5 8 3ก็ เลข3นะเดินนะ6กับ7นะชี้ตำแหน่ง 6กับ7ตรงนี้นะ6 7นะ ไปที่ตัวไหนฮะ061นะครับผมตัวนี้6 5 6มาที่01นะได้ที่061ตัวชี้เป้ามันนะตัวนี้723นะ732ต้องเป็น32เพราะว่า ตัวชี้เป้าอีกตัวจะมาที่1กับ2มาตัวนะฮะตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ ก็จะมาที่732 372 หลักร้อยไม่เข้านะฮะเข้าที่332ตัวนี้แหละที่ปู่เยี่ยมปล่อยไป372นะฮะแต่ว่า732นี่ก็มีนะฮะ ติดแค่2ตัวนะ เรามาดูงวดต่อไปนะฮะเลขแจ้งเกิด3ตัวบนนะฮะ2 2เดินรหัสได้ที่ตัวไหนนะ ได้5กับ6นะครับผมได้5กับ6เรามาชี้เป้าที่5กับ6 6อยู่ตรงนี้นะฮะ5อยู่ตรงนี้5ก็ใส่9กับ0นะฮะก็จะได้ที่950นะตัวแรกนะฮะ950นี่นะ950นะฮะ ตัวที่สอง6 1นะ ก็จะได้ตัวเลขที่2 6 1นะฮะถ้าเอา7ด้วยก็761นะครับผม งวดนี้ให้ระวังนะ มาแรงพอๆกันนะ261 761แล้วก็950นะอ้าวขยับ2ขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะขึ้นไปที่3ก็จะได้361นะครับผม ขีดไว้ขีดไว้ขีดไว้361 261 761ชัดเจนไหมนะ อันนี้เป็นเลข แจ้งเกิด3ตัวบนนะได้ตรงนี้นะ590 261 361 761นะ หรือจะไปที่672ได้ไหมนี่2ตำแหน่งนี้นะ672 612ธรรมชาติของมันตรงนี้มันกอดกันมานะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ ถ้า12มานะ6เสียบอย่างเดียวนี่261นี่ ถ้า2เดินหน้าเข้าไปอีกก็361ก็ประมาณนั้นนะครับผม อำลาพาจากแล้วครับหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว14-15 นาทียาวเกินไป ร่ำรวยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี